อย่าให้พูดนะคะ <laughs> เพื่อนๆจัดเต็มเหมือนกันนะคะพี่เล็กก็จัดเต็มเหมือนกัน จัดเต็มเพราะว่าแม้แดดร้อนมากเลยเนี่ย ท้องฟ้าโปร่งเลยเนาะ ท้องฟ้าโปร่งใส อากาศตอนนี้เนาะไปกันนะคะเต็มเลยเนี่ย ค่ะคนเราช่วงนี้ก็คือ เป็นเวลาที่ถนนโล่งหน่อยเนาะหยุดงานกันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขในวันแม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าหยุดก็คือ อยากจะหยุด <laughs> ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ ค่ะเห็น คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันช่วงนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดยาวๆนะคะวันหยุดยาวๆวันแม่แห่งชาตินะคะ กรมไฟฟ้าเขาก็มาทำอะไร รดน้ำนะคะ แดดร้อนอย่างนี้เราต้องรดน้ำให้ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวัน ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆ การดูแลต้นไม้ ก็ต้องเอาใจใส่เขานิดนึงนะคะอุ้ยล้มอันนี้ล้มพนักงานเนาะพนักงานกรมไฟฟ้าเนาะ อันนี้เราก็สวมหมวก <laughs> ต้องออกปฏิบัติการ รดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะรดน้ำให้ต้นไม้ค่ะอากาศร้อนมากๆอันนี้ต้นหัวใจเศรษฐีนะคะเพื่อน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบ ก็เพื่อให้ต้นไม้งาม ออกดอกขาวสวยงามเขียวสะพรั่งนะคะ แล้วเขาก็ กิจกรรมของกรมไฟฟ้าก็ต้องมีทำกันเนาะทำในช่วงนี้ <laughs> ทำ แล้วเขาก็ กิจกรรมของกรมไฟฟ้าก็ต้องมีทำกันเนาะทำในช่วงนี้ <laughs> ทำนะคะ ต้นไม้ล้มเดี๋ยวจับขึ้นหน่อยนะ เห็นไหมคะ คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวัน คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันไหนกันนะคะเต็มเลยเนี่ย ค่ะคนเราช่วงนี้ก็คือ เป็นเวลาที่ถนนโล่งหน่อยเนาะหยุดงานกัน อย่าให้พูดนะคะ <laughs> เพื่อนๆจัดเต็มเหมือนกันนะคะพี่เล็กก็จัดเต็มเหมือนกัน จัดเต็มเพราะว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นเวลาแดดร้อนมากเลยนะคะ ในเวลานี้นะคะช่วงวันหยุด นะคะน่ะขึ้นพอเช้าเนาะ ก็ เป็นวิถีชีวิตของ ช่วงนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดยาวๆนะคะวันหยุดยาวๆวันแม่แห่งชาตินะคะ กรมไฟฟ้าเขาก็มาทำอะไรกันนะคะเต็มเลยเนี่ย ค่ะคนเราช่วงนี้ก็คือ เป็นเวลาที่ถนนโล่งหน่อยเนาะหยุดงานกันอากาศร้อนมากๆอันนี้ต้นหัวใจเศรษฐีนะคะเพื่อน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบ แล้วเขาก็ กิจกรรมของกรมไฟฟ้าก็ต้องมีทำกันเนาะทำในช่วงนี้ <laughs> ทำในเวลานี้นะคะช่วงวันหยุด นะคะน่ะขึ้นพอเช้าเนาะ ก็ เป็นวิถีชีวิตของ คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันอากาศมันร้อนเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ รดน้ำนะคะ แดดร้อนอย่างนี้เราต้องรดน้ำให้ต้นไม้นะคะเพื่อนๆพนักงานเนาะพนักงานกรมไฟฟ้าเนาะ อันนี้เราก็แม้แดดร้อนมากเลยเนี่ย ท้องฟ้าโปร่งเลยเนาะ ท้องฟ้าโปร่งใส อากาศตอนนี้เนาะหยุดก็คือ อยากจะหยุด <laughs> ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ ค่ะเห็นนะคะ ต้นไม้ล้มเดี๋ยวจับขึ้นหน่อยนะ เห็นไหมคะพนักงานเนาะพนักงานกรมไฟฟ้าเนาะ อันนี้เราก็อากาศมันร้อนเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวนะคะใส่กันนะคะเต็มเลยเนี่ย ค่ะคนเราช่วงนี้ก็คือ เป็นเวลาที่ถนนโล่งหน่อยเนาะหยุดงานกันอากาศร้อนมากๆอันนี้ต้นหัวใจเศรษฐีนะคะเพื่อน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบ คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันอากาศร้อนมากๆอันนี้ต้นหัวใจเศรษฐีนะคะเพื่อน ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบอากาศมันร้อนเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวนะคะช่วงนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดยาวๆนะคะวันหยุดยาวๆวันแม่แห่งชาตินะคะ กรมไฟฟ้าเขาก็มาทำอะไร คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันช่วงนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุดยาวๆนะคะวันหยุดยาวๆวันแม่แห่งชาตินะคะ กรมไฟฟ้าเขาก็มาทำอะไรในเวลานี้นะคะช่วงวันหยุด นะคะนะขึ้นพอเช้าเนาะ ก็ เป็นวิถีชีวิตของ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่นะคะ วันนี้เราก็มีหน้าที่ทำของเรานะคะนะคะ ต้นไม้ล้มเดี๋ยวจับขึ้นหน่อยนะ เห็นไหมคะ เมื่อวานใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะ อาทิตย์หนึ่ง ใส่ทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละครั้ง ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆ การดูแลต้นไม้ ก็ต้องเอาใจใส่เขานิดนึงนะคะอุ้ยล้มอันนี้ล้มพนักงานเนาะพนักงานกรมไฟฟ้าเนาะ อันนี้เราก็สวมหมวก <laughs> ต้องออกปฏิบัติการ รดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะรดน้ำให้ต้นไม้ค่ะ รดน้ำนะคะ แดดร้อนอย่างนี้เราต้องรดน้ำให้ต้นไม้นะคะเพื่อนๆแม้แดดร้อนมากเลยเนี่ย ท้องฟ้าโปร่งเลยเนาะ ท้องฟ้าโปร่งใส อากาศตอนนี้เนาะ คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขในวันแม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เป็นเวลาแดดร้อนมากเลยนะคะ หยุดก็คือ อยากจะหยุด <laughs> ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ ค่ะเห็นนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆ การดูแลต้นไม้ ก็ต้องเอาใจใส่เขานิดนึงนะคะอุ้ยล้มอันนี้ล้มอย่าให้พูดนะคะ <laughs> เพื่อนๆจัดเต็มเหมือนกันนะคะพี่เล็กก็จัดเต็มเหมือนกัน จัดเต็มเพราะว่า รดน้ำนะคะ แดดร้อนอย่างนี้เราต้องรดน้ำให้ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ รดน้ำนะคะ แดดร้อนอย่างนี้เราต้องรดน้ำให้ต้นไม้นะคะเพื่อนๆ คือคงจะไม่ได้หยุดเหมือนกันนะคะเหมือนเรา <laughs> เราก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันหัวหมวก <laughs> ต้องออกปฏิบัติการ รดน้ำนะคะ เนี่ยค่ะรดน้ำให้ต้นไม้ค่ะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะ อย่าให้พูดนะคะ <laughs> เพื่อนๆจัดเต็มเหมือนกันนะคะพี่เล็กก็จัดเต็มเหมือนกัน จัดเต็มเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนๆ การดูแลต้นไม้ ก็ต้องเอาใจใส่เขานิดนึง